อัดอยู่ใช่ไหม <coughs> โอเค แต่ก่อนอื่น ระหว่างรอมันดาวน์โหลดเสร็จ ก็ผมขอบอกมา ณ ที่นี้ด้วยว่าถ้าเกิดไม่ยินเสียงก็ ขออภัยนะครับ พี่น้อง ชาวโชเล่ดอกกระโดน เดี๋ยวผมขอไปปิดเสียงก่อนเพื่อความพูดชัดๆ โอ้ นี่ไง ผมไม่รู้นะว่าได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้เล่นเกมนี้นานและจำวิธีเล่นไม่ได้แล้ว แต่ขออัพก่อน ที่ทำให้ผมแพ้ เติมมันหมดรวมกันอยู่ตรงเนี้ย ว่าและทำไมมันเป็นแมง ไปเล่นแผนที่ดีกว่า แผนที่มีอะไรบ้าง ให้ดูแป๊บหนึ่ง ปวดฉี่ขอไปห้องน้ำก่อน โอเค กลับมาแล้ว ไหนนะ ต้องไปหาที่ที่ตายสินะ โอเค นี่ผมเอาไปแต่การต่อสู้ทั้งนั้นเลย โอ้ไม่ <coughs> นี่ไง เสียงเพลงนะ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมถึงดีใจ เพราะว่ามีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดแบบว่าถ้ามันเป็นหิมะตกเนี่ย มอนสเตอร์มันจะมามากกว่าปกตินะ ผมเลยดีใจ ชนะแล้ว ตั้ง โอเค โอ้ กว่าจะได้ ทุกคนเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ไอ้เขียวๆเนี่ย คือเวลผม บอสมา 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 ไหนบอสอะอ๋อ นี่ไง อยู่นี่ อ่ะ มันคือเลเวลของด่าน แต่ตรงเนี้ยเขียวๆเนี่ย คือเลเวลของผม เพื่ออะไรวะ <coughs> เอาล่ะ มาดูกัน ธนูก็กาก โคนเห็นอะไรไหม โอ้ ผมอยากรู้มันจะใหญ่สักแค่ไหน เป็นแบบจุดๆแบบนี้เลยป่ะ มาดู ผมว่าแบบเดิม แบบเดิมดีกว่า เล่นเกมไปต่อดี เล่นเกมอื่นต่อเลยดีกว่า มา เกมที่ไม่ใช้เนจิวไซ เออ <coughs> เกมนี้เล่นไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ เอาละ เล่นเกมไหนต่อดีอะ ไม่มีเกมให้เล่นแล้ววะ ไปดูแชทเพื่อนดีกว่าครับพี่น้องเอ้ย <coughs> อุ้ย ลืมเปิด Wi-Fi แลก ว่าไม่แลกแล้ว โอเค อันนี้แชทโรงเรียน นี่คือ ก็ส่งอาหารตามปกติ โอ้ นี่ไง นี่ นี่ สว่างจ้า ดูแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีอะไรหลอนๆ อีก <coughs> ว่าครับ ดูนี่ นี่คือคนหูแมว และนี่คือแมวหูคน มึงวาดอะไรมึงจำไว้ด้วย ถ้ามึงวาดตรงกันข้าม อย่าขำไม่ออกอีกต่อไป นี่ลายแม่ นี่ลายกลุ่มแก๊งซังกะมอย <coughs> แต่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เป็นที่เก็บของโง่ๆ เฉยๆ เอาล่ะ นี่มันได้กี่นาทีแล้วเนี่ย 10 นาทีงั้นหรือ